นี่ ช่วยมองมาทางนี้หน่อยสิ จงโดนสะกดจิต
หืม
ฉันเป็นแฟนสาวของนาย อีกอย่าง นายชอบฉันมากๆอีกด้วย แล้วก็จริงสิ เรามีนัดเดทกันวันนี้ด้วยนี่นา
ทั้งน่ารักแล้วก็ยังน่าตลกอีกแต่ผมก็ไปเดทกับเธอโดยแกล้งว่าโดนสะกดจิตอยู่
จงโดนสะกดจิต
เพื่อนร่วมชั้นเธอสะกดจิตผมซึ่งเอาตรงๆไม่ได้โดนจริงหรอก วันนี้ ผมก็น่าจะต้องเป็นแฟนของเธอเหมือนอย่างเช่นเคย
จากนี้ไป นายต้องฟังคำสั่งของฉันคนเดียวเท่านั้น นี่เป็นคำสั่ง เข้าใจแล้วใช่ไหม ช่วยพูดอะไรกับฉันหน่อยสิ ว่าตัวฉันน่ะ เป็นคนน่ารัก ช่างมันไปเถอะ ช่วยลืมที่พูดไปเมื่อกี้ด้วยนะ ฉันแค่รู้สึกไม่อยากให้นายทำอะไรน่าอายแบบนี้จัง
เฮ้ยอยากจะพูดออกไปจริงๆว่าเธอนี่แหละน่ารักสุดๆไปเลยเล่า
เราไปที่ที่ไม่มีคนกันดีกว่านะ
ผมอยากจะบอกเธอออกไปจริงๆแต่แบบนี้ก็ดูน่ารักดีเหมือนกัน ทำเอาอยากจะเพลิดเพลินและสนุกไปกับเธออีกสักหน่อย เพื่อนร่วมชั้นของผม เธอยังสะกดจิตผมเหมือนอย่างเช่นเคย ก็ตามนั่นแหละผมไม่ได้โดนจริงๆ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเป็นแฟนของเธอด้วย
ดีใจจังเลยที่ไม่นายไปออกเดทด้วยกันหลังเลิกเรียนแบบนี้ แต่วันนี้ไม่ลมแรงด้วยหรอเนี่ย หวังว่าสภาพอากาศคงจะไม่แย่ลงกว่านี้อีกนะ ไม่งั้นคงจะต้อง เอ๊ะ สะกดจิตลืมมันไปซะลืมมันไปซะให้หมดเลย
ตัวของผม คงไม่มีวันลืมกางเกงในที่ทั้งสุภาพและน่ารักแบบนี้ไปตลอดชั่วชีวิตของตัวเองเด็ดขาด
สะกดจิต วันนี้ช่วยไปเดทกับฉัน เหมือนที่เคยไป ด้วยนะ
แบตมือถือเธอมันหมดแล้วนี่นะ
เอ๊ะ เมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักหน่อย ที่พูดเมื่อกี้แค่ไม่ได้โกหกนะ
ช่วยเดท กับเธอ
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
พอไม่มีมือถือแล้วดันขี้ขลาดไปซะได้ ตัวของผมถูกสะกดจิตให้เชื่อว่าผมเป็นแฟนของเธอมาโดยตลอดแต่ว่าวันนี้ คงต้องพูดความจริงให้กับเธอแล้วล่ะ คบกันมาก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเอาเป็นว่าพวกเราลองไปเดทด้วยกันหน่อยไหม
ฮะ ถ้านายพูดถึงขนาดนั้นแล้วล่ะก็ พวกเราไปเดทกันเถอะแต่เดี๋ยวสิ ฉันต้องเป็นฝ่ายสะกดจิตนาย แล้วค่อยชวนมาออกเดทเหรอ
อะจริงสิ ดันเพิ่งนึกออกซะได้ แต่ว่าถ้าขืนไม่พูดออกไปแล้ว ก็คงไม่ได้เดทด้วยกันหรอก จริงไหมล่ะ
นั่นน่ะสินะ
พอได้พูดความจริงออกไป กลับกลายเป็นว่าเข้าทางซะงั้น